สวัสดีครับนะฮะวันนี้กิจกาลาดนะครับรับลูกค้าหนึ่งคันนะครับเป็นลูกค้าที่แนะนำกันมานะครับเอ่อแคมรี่เดิมนะฮะช่วงล่างก็ ไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่นะครับไม่มั่นใจลูกค้าจะเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับยางเป็นตัวใหม่อยู่แล้วครับมิชลินนะครับรวมถึงเปลี่ยนใส่ล้อแม็กหล่อๆนะครับของ ENKEI Tuning นะฮะรุ่น ONX นะครับสเปคกำลังดีไม่ล้นไม่หุ่มนะครับใส่แทนล้อเดิมที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วก็ลายอาจจะดู เดิมไปหน่อยนะฮะไม่ชอบนะครับจะเปลี่ยนใหม่หล่อแน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราพาลูกค้าไป test กันนะครับก็เดี๋ยวไป test เก็บงานที่เรียบร้อยนะฮะทั้งสเปคล้อยางช่วงล่างปรับแข็งอ่อนให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า feeling จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไป test กันนะครับแล้วแคมรี่นะฮะตัวนี้นะครับนะครับเน้นสบายใช้งานได้นะครับปรับแข็งอ่อนได้ตามใจชอบเลยนะฮะยางดีอยู่แล้วมิชลินนะครับล้อแม็กสวยสไตล์เรียบหรูกำลังดีเลยนะครับคันนี้นี่ฮะตกหลุมเจอเนินเล็กๆนะฮะไปสบายเลย นะครับ นิ่งๆ ช่วงล่างนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับก็คือเดิมอ่ะมันโยนไปเด้งไป
Do ba do ba do ba do.
นะครับเข้าโค้งเอยแล้วก็วิ่งที่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับเนื่องจากที่รถที่บ้านลูกค้าก็มีหลายคันนะแต่พอเป็นรถ step ประมาณนี้เนี่ยมันนุ่มสบายจริงแต่แบบอยากให้มัน firm ขึ้นอีกระดับหนึ่งนะฮะก็เลยจากการเปลี่ยนเป็นโช้คเลือกตัวของเทอินนะครับงบ สองหมื่น กว่าบาทไม่แพงเลยนะครับปรับแข็งอ่อนได้นะครับเป็นรุ่น Pro Plus นะครับนะครับก็สำหรับลูกค้าที่ชอบนะครับล้อแนวนี้นะฮะเรียบหรูนะครับใส่รถทุก segment เลยนะครับก็ยินดีกิจการยินดีดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อยางช่วงล่างนะครับก็อยากรอแบบนี้แวะมาหาเราได้เลยนะครับหล่อแน่นอนนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ